สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นม.2 โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะครับในรายวิชาทักษะคณิตศาสตร์ 3 วันนี้เรียนในหัวข้อที่ 5 การหารพหุนามด้วยเอกนาม เราจะมาพิจารณาการหารเอกนามด้วยเอกนามก่อน วิธีการหารนะครับ ถ้าเราใช้ตัวเลขในการหารนะครับครูขอยกตัวอย่างเป็น 6 หารด้วย 2 จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 3 วิธีการหารตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างที่ 1 นะครับ x กำลัง 3 y กำลัง 2 หารด้วย xy เท่ากับ x กำลัง 2y ตัวตั้งก็คือ x กำลัง 3 y กำลัง 2 คล้ายๆ 6 นะครับ 6 เป็นตัวตั้งนะครับ ตัวหารก็คือ xy ก็คล้ายๆกับ 2 ที่เป็นตัวหาร และ x กำลัง 2y ก็จะเรียกว่าเป็นผลหารก็คล้ายๆกับ 3 ที่เป็นผลหารนะครับ เพราะนั้นวิธีการหารตรงนี้ก็จับหารกันได้โดยตรงนะครับ ตัวอย่างที่ 2 นะครับ 15 x กำลัง 2y หารด้วย 3xy จะได้เท่ากับ 5x เราจะเรียก 15x กำลัง 2y เป็นตัวตั้ง 3xy เป็นตัวหาร และผลหารคือ 5x นะครับ เมื่อเราอยากจะทราบว่าคำตอบตรงนี้ถูกต้องไหมนะครับ เราจะใช้วิธีการตรวจคำตอบ วิธีการตรวจคำตอบนะครับ ให้เราเอาตัวหารไปคูณกับผลหาร จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง ยกตัวอย่างเช่นถ้า 6 หารด้วย 2 มีค่าเท่ากับ3นะครับ ตัวหารก็คือ 2 เอาไปคูณกับผลหารคือ 3 2คูณ3มีผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 6 นะครับ ค่าเท่ากับตัวตั้งไหมครับ เท่ากัน แสดงว่าเราตรวจคำตอบมาแล้วถูกต้องนะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะตรวจคำตอบในข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 ตรงนี้เราก็ใช้วิธีการตรวจคำตอบนะครับ เอาตัวหารไปคูณกับผลหารนะครับ ก็คือ xy คูณด้วย x กำลัง 2y จะได้ค่าเท่ากับ x กำลัง 3 y กำลัง 2 ตรงกันไหมครับ ตรงกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ครับ 15 x กำลัง 2y หารด้วย 3xy มีค่าเท่ากับ 5x เพราะฉะนั้นเราเอาตัวหารนะครับ ตัวหารคือ 3xy คูณกับผลหารก็คือ 5x จะเท่ากับ 15x กำลัง 2y นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราบอกว่าตัวตั้งหารด้วยตัวหารมีค่าเท่ากับผลหาร วิธีการตรวจคำตอบนะครับ เราจะเอาตัวหารคูณด้วยผลหาร แล้วเราให้เราเช็คว่ามันมีค่าเท่ากับตัวตั้งไหม ถ้าเช็คแล้วมันตรงกันแสดงว่าเราหารได้ถูกต้องนะครับ